ครับ หวัดดีผู้ชมทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้ ต่อจากคลิปที่แล้วครับผมเรียบร้อยครับผม บทจะขึ้นครับแม่งกูทำครั้งเดียวกูกด ตัดคลิปปุ๊บแม่งดึงขึ้นปั๊บโอ้โหบทจะขึ้นก็ขึ้นง่ายๆครับดูดิ ขึ้นโคตรง่ายผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับตอนนั้นนะครับโอ้โห ไม่เป็นไรครับคลิปนี้คลิปนั้นยาวแล้วเนี่ยผมงัดอย่างนี้แล้วผมเหวี่ยงแหว บผมเหวี่ยงแล้วก็เทจวกไป <laughs> ทำเหมือนของเล่นไอ้เหี้ยมันขึ้นเฉย โอ้โหไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคลิปนี้ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ ในการกู้นะครับ เสร็จภารกิจเรียบร้อยแล้วนะครับผม ถ้าเราเอาไอ้นี่มาเดี๋ยวดูดิถ้าเราบุ้งกีวางไว้ปุ๊บ ถอดบุ้งกีไว้ปุ๊บแล้วเรามาเกาะตัวนี้มันจะได้หรือเปล่าวะเนี่ยผมคิดว่าไม่น่าได้นะ ไม่น่าได้นะผม มันเป็นของใครของมันนะ <laughs> มันไม่น่าได้นะ คือแบบบทจะขึ้นก็ขึ้นง่ายๆครับก็สรุปก็คือขึ้นนะครับทุกคนครับ ขึ้นอยู่นะ โอ้ คลิปนี้ก็ย้ายรถกลับนะครับย้ายรถกลับบ้านนะไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรมากครับย้ายรถกลับบ้านนะครับคลิปนี้โอเค ก็เป็นการช่วยเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คลิปนี้อาจจะสั้นหน่อยเพราะว่าย้ายรถแค่ย้ายรถกลับนะครับ โอเคโอ้โห ย้ายรถกลับบ้านนะครับเรียบร้อยครับ ไป คือแบบโอ้โหกูทำตั้งนานไม่ขึ้นบทจะขึ้น ขึ้นง่ายๆครับ เดี๋ยวให้รถไปก่อนให้รถไปก่อน ไปก่อนลูกพี่ไปก่อนเลย อ๋อ ให้รถไปก่อนให้รถไปก่อน โอ้พี่ใหญ่พี่ใหญ่พี่ใหญ่ พี่ใหญ่มึงไปก่อนดิพี่ใหญ่ ให้รถไปก่อนแล้วกันครับ มึงจะบีบแต่ทำไมก็ไปดิ เดี๋ยวกูจกเอาซะเลยเนี่ย <laughs> มีไหมเนี่ยรถมีไหม ขอไปก่อนละกัน ไป โอเคครับผม <laughs> โอ้โหบทจะขึ้นก็ขึ้นง่ายๆครับโอ้โหผมไม่ได้ถ่ายไว้แม่งเสียดายที่ผ่านเลย นะครับก็มันขึ้นง่ายๆเนาะแค่งัดแล้วก็เหวี่ยงครับเหมือนของเล่นเลยครับนะ งัดแล้วก็เหวี่ยง ชน โอ้โหขึ้นโคตรง่ายเลยครับทุกคน นี่ก็ภารกิจก็เสร็จสิ้นนะครับในการกู้ครั้งนี้เดี๋ยวรถไถไปลอง ล็อกดูก่อนแล้วกันครับ โอเคเรารถไถไป ลองดูก่อนนะครับ ลองรถไถไปลองต่อดูนะครับนะ โอ้บทจะขึ้นก็ขึ้นง่ายๆอะไรวะเนี่ย <laughs> ให้ตายเถอะซอล่ออ๋อ เอ้ยอย่าคว่ำเลยนะไหมเนี่ยครับขึ้นเรียบร้อยครับมาดูที่ว่าหลอดมันพังแล้วเปล่า แต่รถไถไม่พังนะครับรถไถยังมีใหม่เพิ่งเอาออกงานเองนะรถไถเนี่ย ไม่พังนะครับ นี่เรียบร้อยครับผมอ้อยเต็มกระบะรถเลยอ้อยแม่งไม่หกเลย โอ้โห บทจะขึ้นแม่งก็ขึ้นง่ายๆ สรุปก็คือขึ้นเรียบร้อยนะครับทุกคนครับนะก็เอาเดี๋ยวรถไอ้ไถไปจอดไว้ก่อนแล้วกันนะ เรียบร้อยครับผม จอดไว้อย่างนี้แหละ ไปเดี๋ยวไปเอาแมคโครกลับบ้านกัน นะครับ เอาแมคโครกลับบ้านกันดีกว่าละกัน ไปเลยลูกพี่ บุญไปกลับรถกัน ปึ๊บ กลับรถจอดไว้นะครับกลับรถเดี๋ยวเอาแมคโครมาขึ้น โอเค ขึ้นแมคโคร ไปเดี๋ยวเอาแมคโครขึ้นเทรลเลอร์กันนะครับผม ก็สรุปก็คือขึ้นนะครับมันไม่ใช่ว่าไม่ขึ้นนะ ในคลิปอะกู้อะโอ้โหปาไปครึ่งชั่วโมงนะครับ ไม่ขึ้น แต่พอจะขึ้นนี่ขึ้นประมาณ2วิครับ2วิงัดแล้วก็เหวี่ยงครับขึ้นเรียบร้อยเลยครับโอ้โหไม่ได้อัดไว้ซะด้วย แฟโอเค ย้ายรถกลับบ้านครับเสร็จภารกิจเรียบร้อย จะขึ้นยังไงวะเนี่ย ปึ๊บ ฟืบวางลงโอ้ไม่ตรงเลยว่ะไม่เป็นไรนะครับ เราสามารถบิดได้นะ เสร็จภารกิจครับผมย้ายรถกลับบ้านแล้วกันนะครับผม เสร็จภารกิจเรียบร้อย จวด เปิด ค่อยๆเดินนะผมค่อยๆเดิน แต่ผมขึ้นทีไรผมไม่เคยค่อยสักทีแล้ว ผมจวดอย่างเดียวนะครับนะ โอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับหลังจากนี้ก็เดี๋ยวพาเกี่ยวข้าวแล้วกันนะครับ เกี่ยวข้าวก็ไม่รู้ว่าจะมีช็อตเด็ดอะไรบ้างนะ โอเคครับผม เปิดปิดไฟ ไปเดินทางกลับกันเลยก็น่าจะ เสร็จสิ้นภารกิจแล้วนะครับนะสำหรับแมคโครในครั้งนี้แล้วกันนะครับผม ไปกันเลย วนโอ้โหลงคลองนะครับ <laughs> ลงคลองเพราะอ่านแชทนะครับอันตรายนะอย่าทำตามนะครับ ไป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  มึงจะมีสะพานลอยไว้ทำไมวะไอ้ ทางแค่นี้ดูดิมีสะพานลอยไว้ทำไมเนี่ยนะ ทางหลวงแค่นี้นะครับไม่ต้องมีก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราขับมุมมองนี้กันดีกว่านี่เรานั่งมุมมองนี้เพราะว่าเรา มากับ คนขับนะครับเราไม่ได้มาคนเดียวนะครับ นั่นนะ เดี๋ยวผมกลัวชนที่ไผ่รถปูนเนี่ย ไม่ชนหรอกครับผมมากับใครครับดูด้วยครับผมมากับใครดูด้วย นี่มากับใครดูด้วย เนี่ยเราต้องเลี้ยวขวานะครับ ปี อย่ามาชนกูนะเว้ยอย่ามาชนนะเว้ย กลัวชิบหายเลยนี่โคตรกลัวเลยครับผมกลายเป็นว่าผมกลัว NPC ทั้งนั้นนะครับ กลายเป็นว่ากลัวกูกลัวซะงั้น NPC เนี่ย NPC พวกโง่ๆเนี่ย กลัวซะงั้น <laughs> โคตรกลัวเฉยวะ ไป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  ขับมุมมองนี้กันนะผม แล้วมุมกล้องแม่งก็หันซ้ายหันขวาไม่ได้ซะด้วยล็อกเลยนะครับ ไปเราจะไปทางนี้นะครับ ไป นอน โอ้รถหนักนะเนี่ยโอ้โหดูข้าวเหลืองเต็มเลยนะครับ โอเค ย้ายรถกลับครับผม <laughs> โอ้โหทางก็แคบๆนะเป็นรถเดินรถทางเดียวนะครับทางนี้ สวนกันไม่ได้ต้องหลีกกันอย่างเดียวนะครับ ถึงบ้านไปที่เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวรถไปลงข้างในกันนะครับ กู้เรียบร้อยนะก็สรุปก็ขึ้นอยู่นะครับ โอ้โหตัวนี้แม่ง มันจะโดนไอ้นี่เอานะเนี่ย โหเยอะซะด้วย โอเคเรียบร้อยผม ไปเดี๋ยวไมโครลงเทรลเลอร์แล้วก็จอดเก็บเข้าอู่ครับ นะครับผม ไปกันเลย อ่ะ ปึ๊บ ฟื ลงเทรลเลอร์ครับผม แม่ผมไม่เคยลงเบาสักทีนะเนี่ย <laughs> เทรลเลอร์เนี่ย รู้สึกว่าจะเซียนแล้วเนี่ยนะไม่เคยลงเบาสักทีเลย เจ ครับผมก็ชิวๆนะครับชิวๆโอ้งานวันนี้โคตรเหนื่อยผมบอกตรงๆมันเหนื่อยจริงๆนะมันเก่งด้วยนะครับ โหขับแรงชิบหายเลย เรียบร้อยครับผมนะเอาเข้าอู่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะไปจอดข้างนอกอยู่ไอ้พวกแมคโครเนี่ยนะครับเพราะว่าข้างในมันไอ้นี่ ตรงนี้มันโผล่อะตัวอาร์มมันโผล่นะครับ เดี๋ยวเอาเขี่ยตัวนี้ไปข้างในก่อนมันขวางทางนะครับ ตัวอาร์มมันโผล่นะครับ เนี่ยเห็นไหมโผล่ตั้งเยอะเลยนะครับ เราก็จะเดินถอยหลังเข้าไปนะครับ เดินถอยหลังไป แฟบต้องเอาลงด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวติดครับผม โอเคครับผมเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยครับผม โอเค ดับไฟปิดพัดลมปิดแอร์นะผมเรียบร้อยครับสำหรับคลิปนี้ ย้ายรถเข้ามาเรียบร้อยเดี๋ยวดูนี่ก่อน เอาเก็บรถ Taylor ด้วยนะครับผม นี่ โอ้โหมันเลี้ยวมันหันซ้ายหันขวาไม่ได้ครับมุมกล้องนะมันล็อกเลย อย่างนี้ เยียก เหมือนกูเอาโกโปรมาไอเนี่ย ปึ๊บโอเค ดูที่ว่ามันจะถอยเขาได้ไหม เฮ้ยเซียนที่ผายเลยว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา เฮ้ยเอาเรื่องว่ะโอ้ยชน โอเค เรียบร้อยครับผม <laughs> เข้าบริษัทเรียบร้อยครับนะสำหรับขอบคุณทุกคนที่รับชมด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเดี๋ยววันพรุ่งนี้เจอกันแน่นอนครับสำหรับการเกี่ยวนะครับประมาณ50กว่าไร่นะครับ รับรองคลิปรถเกี่ยวลงรัวๆ <laughs> ไม่มีคลิปอื่นผสมแน่นอน นะครับนะอาจจะมีคลิปแมคโครบ้างนะแล้วกันนะครับโอเคเจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันนะครับรถเกี่ยวน่าจะออกการพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ หลังจากวันนี้ ก็ไปกู้ รถไถมาก็เหนื่อยพอสมควรนะครับขออนุญาตพักผ่อนแล้วกันครับโอเคเจอกันใหม่วันหน้า เจอใหม่ในไลฟ์สดนะครับเจอกันในไลฟ์สดนะอาจจะ stream อยู่แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> โอเคครับผมบ๊ายบายทุกคนนะครับสวัสดีครับผม